จอมเทพโอสถ ตอนที่ 62 สิ่งสำคัญมักต้องกล่าวสามครั้ง ดี ข้าผิดเอง พอใจหรือยัง ไม่ต้องบอกข้า ข้าก็รู้ว่าเจ้าโตมาแบบไหนกัน ถึงได้พูดจาไม่คำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นเช่นนี้ เรื่องของข้ามันคงเป็นปมชีวิตของเจ้าเลยงั้นรึ หลังจากนั้นนางก็เงียบไปครู่หนึ่ง และไม่มีการตอบโต้ใดๆออกมาจากเย่หยวนเลย เฟินฉีหลัวไม่อาจจะทนความเงียบต่อไปได้อีก นางจึงเอ่ยปากออกมาอย่างไม่เต็มใจอีกครั้งว่า ข้าขอโทษที่พูดแบบนี้ไป มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น จริงๆข้าไม่ได้โกรธหรือเกลียดเจ้าเลย ข้ากลัวว่าเพราะคำพูดของข้าเมื่อครู่จะทำร้ายจิตใจเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้าสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำกับเจ้าในตอนนั้นแล้ว ข้าก็รู้สึกแย่ไม่น้อยไปกว่าเจ้าเลย ดังนั้นมันเป็นการดีที่พวกเราสองคนจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ด้วยกัน เจ้าอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะ องค์หญิงเย่ของข้า ฮิฮิฮิหยวนกลัวฟินฉีหลัวเล็กน้อย หญิงคนนี้เป็นคนที่คิดมากเกินไป ใครจะรู้ว่าสักวันนางอาจจะไม่พอใจและหยิบดาบมาแทงเขาอีกก็เป็นได้ ครั้งต่อไปนางโจมตีมา ขนาดตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะหลบพ้นหรือไม่ เขาไม่สนใจว่านางจะอยู่อันดับใดเท่าไรในหอนักหลอมโอสถ แต่สิ่งที่เขาสนใจคือ นางเป็นถึงอันดับสามในหอสำนักดานวู ดังนั้น หวังวันดีคืนดีนางมาพร้อมกับดาบอีกครั้ง วันนั้นมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของเย่หยวนก็เป็นได้ ลึกๆแล้วเฟินฉีหลัวโกรธอย่างมาก นางไม่เคยพูดอะไรแบบนี้กับผู้ชายคนใดมาก่อนเลย ไม่ว่าผู้ชายคนใดที่เห็นนาง พวกเขาเหล่านั้นมักจะเอาใจและตามใจนางมาเสมอ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับนาง แต่มันไม่ใช่เย่หยวนเลย อย่าว่าแต่ใกล้ชิดเลย เขาพยายามซ่อนตัวจากนางด้วยซ้ำ เฟินฉีหลัวโตมาอย่างไข่ในหิน ตัวนางเองก็ระมัดระวังเรื่องผู้ชายเป็นอย่างมาก ในอดีตเคยมีชายคนหนึ่งแกล้งทำเป็นคนลึกลับน่าค้นหาและจงใจทิ้งระยะห่างจากนาง เพื่อให้นางสนใจในตัวเขา แต่ในครั้งนี้นางรู้สึกเลยว่าเย่หยวนไม่ได้จงใจทิ้งระยะห่างให้นางสนใจ แต่กลับกันเลยเขาดูรังเกียจและไม่อยากอยู่ใกล้ชิดนางเลยสักนิด สิ่งเหล่านี้มันทำให้นางรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ เฮ้อ อยากทำอะไรก็เชิญ แต่บอกข้าเลยว่าเหตุใดเจ้าถึงบอกว่าข้าจะสอบไม่ผ่าน ความจริงที่เฟินฉีหลัวอยากรู้ที่สุดในตอนนี้คือเรื่องนี้ ทำไมข้าจะต้องบอกเจ้า เย่หยวนกลอกตาไปมาอีกครั้ง เขาไม่เคยเห็นนางถามอะไรแบบนี้มาก่อน นี่เจ้า ถ้าเจ้าไม่บอกข้าล่ะ ข้าจะ เฟินฉีหลัวขู่เย่หยวนเพื่อให้เขากลัวและในขณะนี้มือของนางก็อยู่บริเวณลำคอของเย่หยวนพร้อมที่จะบีบทุกเมื่อ ท่าทางเช่นนี้ของนางมันทำให้เย่หยวนรู้สึกเสียวสันหลังเล็กน้อย เย่หยวนรู้สึกหงุดหงิดอย่างมาก แม้เขาจะเป็นถึงจักรพรรดิโอสถก็จริง แต่ในตอนนี้เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีพลังเพียงระดับสี่เท่านั้น ดังนั้นเย่หยวนจึงไม่อาจจะขัดขืนใดๆได้เลย เฟินฉีหลัวต้องทำแบบนี้เพราะรู้ดีว่าเย่หยวนคงไม่บอกนางง่ายๆแน่นอน ดังนั้นนางจึงต้องใช้ไม้แข็งเช่นนี้ เย่หยวนรู้ดีว่าในตอนนี้หญิงสาวตรงหน้าเขาสามารถบีบคอเขาได้ทุกเมื่อ นางก็จะกล้าทำจริงๆ เขายังอยากรักษาชีวิตนี้ไว้เพื่อไปล้างแค้นคนทรยศนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะมาตายแบบนี้ ได้เจ้าชนะ เย่หยวนกล่าวอย่างไร้ทางเลือก นี่เป็นครั้งแรกที่นางสามารถเอาคืนเย่หยวนได้ นางรู้สึกอย่างกับความร้อนใจเมื่อครู่ได้จางหายไปจนหมด ในตอนนี้ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ต้องใช้ไม้แข็งถึงจะยอม เย่หยวนเริ่มอธิบายเหตุผลอย่างไม่มีทางเลือกทันที วรยุทธ์การเพาะปลูกที่เจ้ากำลังฝึกอยู่นั่น มันเป็นวรยุทธ์เซียนฟ้ามังกรคลั่งใช่หรือไม่ หืม เจ้ารู้ได้ยังไง เฟินฉีหลัวตอบกลับด้วยความประหลาดใจ เฟินฉีหลัวถามกลับด้วยความประหลาดใจ อย่างที่คิดไว้เลย มีหญิงสาวที่ไหนใช้วรยุทธ์เซียนฟ้ามังกรคลั่งในการเพาะปลูกพลังกัน เจ้านี่มันซื่อบื้อจริงๆ นี่มีอะไรดีๆออกจากปากเจ้าบ้างไหมฮะ ก็ดูเจ้าสิ จะว่าไปข้าว่าได้อย่างไร นี่ข้ากำลังคุยกับซื่อบื้ออยู่จริงๆใช่ไหม จากปกติแล้วเพศหญิงนั้นมีธาตุหยางมาตั้งแต่กำเนิด และวรยุทธ์เซียนฟ้ามังกรคลั่ง เมื่อเป็นวรยุทธ์การเพาะปลูกพลังสำหรับเพศชาย จริงๆแล้วเจ้าควรเลือกวรยุทธ์เซียนฟ้าหงส์ร่ายรำ หากไม่เรียกว่าซื่อบื้อแล้วจะเรียกว่าอะไร เฮ้อ แล้วไง ข้าเป็นถึง เจ้าจะบอกว่าเจ้าเป็นถึงอันดับสามแห่งหอนักสู้ เย่หยวนได้กล่าวแทรกเฟินฉีหลัวในทันทีอย่างรู้ทัน พร้อมกับเผยรอยยิ้มที่เยือกเย็นออกมา และกล่าวต่อไปว่าปัจจุบันเจ้าอาจมีฝีมือพอๆกับศิษย์พี่หลง แต่ในอนาคตเจ้าจะถูกทิ้งห่างจนตามไม่ทัน เนื่องจากวรยุทธ์การเพาะปลูกของเจ้า ทั้งในด้านความเหมาะสมและในด้านพลังที่สูงเกินไป ที่จะบอกว่าสูงเกินไปเพราะอาณาจักรของเจ้าในปัจจุบันยังไม่เหมาะสมที่จะใช้วรยุทธ์ตระกูลนี้ในการเพาะปลูกพลัง เจ้าเตรียมนั่งดูถึงความแตกต่างที่จะค่อยๆทิ้งห่างออกไปได้อีกเลย ระหว่างเจ้ากับศิษย์พี่หลงคนอื่นๆ มีแต่พัฒนาจุดแข็งและจุดหลักเลี่ยงจุดอ่อน แต่เจ้ามันทึ่ม คนบ้าอะไรหลีกเลี่ยงจุดแข็งและพัฒนาจุดอ่อน เหตุผลเท่านี้เพียงพอที่จะให้ข้าเรียกเจ้าว่าซื่อบื้อได้หรือยัง นี่เจ้าเชื่อถือได้หรือไม่ ข้าก็สามารถฆ่าเจ้าได้ หากกล้าก็ลองว่าข้าซื่อบื้ออีกสิ ซื่อบื้อ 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 ซื่อบื้อได้เสมอต้นเสมอปลาย เอาล่ะ ข้าว่าเจ้าถึง3ครั้งแล้ว มาฆ่าข้าสิ ถ้าหากเจ้าฆ่าข้า เจ้าก็ลืมไปเลยเกี่ยวกับเรื่องของการก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภา เจ้าจะไม่สามารถก้าวข้ามมันได้ชั่วชีวิต เย่หยวนเผยหลุดใส่อารมณ์ลงไปในคำพูดเหล่านั้น เมื่อเขาได้สติเขาก็รีบกลับมาเป็นคนเงียบขรึมอีกครั้ง โลกใบนี้มันมีอะไรมากมายไปกว่าหยินกับหยาง ทุกจิตวิญญาณของทุกสิ่งมีชีวิตจำเป็นต้องมีหยินและหยางเสมอ หากจิตวิญญาณของเจ้าเป็นธาตุหยิน เจ้าต้องปลูกพลังของธาตุหยาง แต่เจ้ากลับใช้วรยุทธ์การเพาะปลูกธาตุหยาง หากเจ้ายังใช้วรยุทธ์ธาตุหยางเพาะปลูกพลังต่อไป มันจะไปยับยั้งการพัฒนาของเจ้า รวมไปถึงพลังจิตวิญญาณของเจ้าอีกด้วย หากว่าเจ้าจะกินยาบำรุงพลังเพียงใด มันก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้ ในท้ายที่สุดมันก็จะถึงขีดจำกัดที่เจ้าสร้างขึ้นมาเองในไม่ช้า ในทีแรกเฟินฉีหลัวโกรธเย่หยวนอย่างมาก แต่เมื่อเย่หยวนพูดแบบนี้ นางจึงเริ่มคิดถึงเรื่องในอนาคต เย่หยวนยังอธิบายต่อไปอีกว่า ในตอนนี้พลังจิตวิญญาณของเจ้าอยู่ในระดับที่ต่ำอย่างมาก ต่ำเกินกว่าที่จะสอบผ่านในระดับนักหลอมโอสถได้ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะสอบผ่านในครั้งนี้ไปได้ หากเจ้ายังคิดที่จะใช้วรยุทธ์ธาตุแบบนั้นอยู่ พลังธาตุหยางก็จะสะสมอยู่ในร่างกายของเจ้าต่อไปเรื่อยๆ และหากยิ่งมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งต่อต้านพลังธาตุหยินในตัวเจ้า จนไม่สามารถที่จะพัฒนามันต่อไปได้อีก ในท้ายที่สุดเจ้าก็จะไม่ได้มีทางกลายเป็นนักหลอมโอสถได้อีกเลยตลอดไป เจ้ากำลังขู่ให้ข้ากลัวงั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าจะหลงเชื่อคำพูดแค่นี้หรือ แต่แท้ที่จริงแล้วในใจของนางเชื่อเย่หยวนไปหมดใจแล้ว แต่นางก็ยังปากแข็งอยู่เท่านั้น งั้นหรือ คิดอย่างนั้นจริงหรือ เจ้าคงรู้สึกว่าเหตุใดในระยะหลังๆการเพาะปลูกพลังของเจ้าถึงได้ช้าลงเช่นนี้ ทุกวันในตอนเที่ยงเจ้าจะรู้สึกอึดอัดร่างกาย อย่างกับว่าภายในร่างกายกำลังถูกแผดเผา รวมไปถึงเส้นเลือดที่บวมขึ้นอย่างไร้สาเหตุ ข้าพูดถูกหรือไม่ หากเจ้ายังคิดว่าข้าเพียงแค่พูดขู่เจ้าให้กลัวงั้นก็ลืมๆสิ่งที่ข้าพูดไปเมื่อครู่ไปซะ สิ่งที่เย่หยวนพูดมาทั้งหมด มันทำให้เฟินฉีหลัวขนลุกในทันที สิ่งที่เย่หยวนกล่าวมาทั้งหมดคือความจริง ในอดีตการเพาะปลูกของนางนั้นรวดเร็วอย่างมาก แต่มันก็เริ่มช้าลงตั้งแต่ที่นางก้าวข้ามไปยังอาณาจักรหลอมวิญญาณ และความเร็วของมันก็ช้าลงอย่างผิดปกติ กับตอนแรกๆ เรียกว่าความเร็วได้ลดลงเหลือเพียง1จาก3ส่วนในอดีต และในปัจจุบันในช่วงเที่ยงของทุกๆวัน ร่างกายของเฟินฉีหลัวจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อน อาการทุกอย่างตรงกับที่เย่หยวนพูดว่าในอนาคตของนางจะเป็นไปตามที่เย่หยวนกล่าวเอาไว้จริง นางเลือกวรยุทธ์การเพาะปลูกผิดพลาดจริงหรือนี่ เย่หยวนเจ้าพูดอะไรไร้สาระ ในขณะนี้ดวงตาของเฟินฉีหลัวก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ความภาคภูมิใจตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงบัดนี้นางผิดพลาดมาตลอดเลยจริงหรือใช่ไหม ไม่มีผู้ใดแก้อดีตได้ แต่อย่างน้อยข้าก็ยังมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้เจ้าผ่านการทดสอบนี้ไปได้ วิธีอะไรงั้นหรือ คำพูดของเย่หยวนทำให้นางสิ้นหวังอย่างมาก แต่เมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายของเขา นางก็รู้สึกว่ายังเหลือความหวังอย่างเล็กน้อย แม้จะไม่ค่อยอยากจะยอมรับเท่าไหร่ แต่เย่หยวนคือหนทางเดียวสำหรับนางแล้ว สามารถเชื่อใจเย่หยวนได้จริงๆใช่ไหม ก่อนที่เจ้าจะหลอมโอสถเจ้าจะต้องลดพลังของตัวเองให้เหลือเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับหนึ่ง จากนั้นก็กินโอสถบำรุงวิญญาณลงไปซะ และข้าขอแนะนำให้เจ้าหลอมโอสถระดับสองอย่างง่าย แต่เจ้าก็ต้องกดดันอะไรตัวเองเลย เพียงแค่หลอมโอสถอย่างที่เจ้าเคยฝึกมาก็พอ เย่หยวนไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไรนัก เขาเชื่อว่านางหัวไวพอที่จะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดไปทั้งหมด และเนื่องจากในระหว่างการสอบ เขาคงแนะนำนางอะไรไม่มากนัก ดังนั้นเขาจึงแนะนำทุกอย่างที่เขาคิดได้ในตอนนี้ วิธีของเจ้ามันได้ผลใช่ไหม ข้าได้บอกทุกอย่างไปหมดแล้ว มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าแล้วว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ เย่หยวนกล่าวอย่างไร้อารมณ์ใดๆ ในขณะเดียวกันหวังหยวนก็ได้ออกมาจากห้องหลอมพอดี วันนี้เป็นวันที่เขามีสมาธิและตั้งใจเป็นพิเศษ จึงทำให้เขาได้โอสถที่มีคุณภาพอย่างมาก เจ้าหลานชายคนนี้มันช่างร้ายกาจจริงๆ ความสามารถของเจ้าในด้านหลอมโอสถ ช่างมากไปด้วยเสน่ห์ สมแล้วที่เป็นลูกของหวังตงไห่ โอสถเม็ดนี้คงมีคุณภาพที่สูงอย่างมาก ข้าขอรับเกียรติในการตรวจสอบนี้เอง หวังฉินเจียงได้ระเบิดเสียงหัวเราะอีกครั้ง เมื่อหัวหน้าหวังกล่าวเสร็จ หวังหยวนก็เดินตรงไปยังเขา หวังหยวนได้โค้งคำนับเขาพร้อมกับยื่นโอสถเม็ดนั้นให้ ช่างเป็นเกียรติจริงๆ หลานชายคนนี้ได้หลอมโอสถทลายสังหาร โปรดทดสอบ แม้คำพูดของเขาจะดูนิ่งสงบแต่ในใจลึกๆของหวังหยวนมันเต็มไปด้วยความภูมิใจอย่างมาก เมื่อหวังฉินจี้ได้หยิบโอสถเม็ดนั้นขึ้นมาดู เพียงแค่แวบแรกที่เห็นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ